จริงๆแล้วการใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องระวังทุกครั้งนะครับไม่ใช่ เช่นแค่ช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับอย่างที่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงก็ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสถึง4คนด้วยกันที่สำคัญรถเสาไฟฟ้านั้นล้มถึง10ต้นแล้วก็ส่งผลให้เมืองอุทัยธานีเนี่ยไฟดับทั้งเมืองครับ ที่เกิดเหตุพบรถกระบะ4ประตูอีซูซูสีบรอนเงินทะเบียนกไก่งงู5316อุทัยธานีพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงข้างทางจนล้มบริเวณหน้าสำนักงานไฟฟ้าจังหวัดอุทัยธานีถนนทางหลวงหมายเลข333สายอุทัยธานีหนองฉางส่งผลให้เสาไฟฟ้าต้นอื่นๆล้มไปด้วยรวม10ต้นด้วยกันส่วนคนในรถนั้นก็ได้รับบาดเจ็บ4คนครับบาดเจ็บสาหัสด้วยเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเร่งนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลโดยหนึ่งในผู้โดยสารที่โดยสารมาด้วยกำลังท้องแก่ครับ ส่วนเสาไฟฟ้าแรงสูงที่โค่นล้มลง10ต้นทำให้กีดขวางการจราจรและยังส่งผลให้ไฟฟ้าดับทั่วจังหวัดทั้ง8อำเภอเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิอุทัยธานีตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ไฟฟ้ากำลังเร่งอำนวยความสะดวกในการระบายรถแต่การจราจรเหลือเพียงเส้นทางเดียวก็ทำให้รถติดหนักครับ และหลังจากที่เคลียร์เส้นทางการจราจรแล้วเสร็จนะครับจะเร่งกู้เสาไฟฟ้าที่ล้มให้ใช้งานได้อย่างเร่งด่วนเพื่อประชาชนได้ใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติซึ่งล่าสุดก็สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ในบางอำเภอส่วนพื้นที่อำเภอเมืองโดยเฉพาะส่วนราชการจ่ายไฟได้แล้วเมื่อเวลา 9 นาฬิกาครับ